สวัสดีครับ พามาดูโกดังให้เช่าขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตรนะครับ อยู่ที่เพิ่มสินเขตสายไหมกรุงเทพ โครงการนี้มีทั้งหมด ยี่สิบเก้า ยูนิต ตอนนี้ว่างยูนิตเดียวคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตรที่กำลังจะพามาดูครับ โครงการอยู่ติดถนนเพิ่มสิน เดินทางไปวัชรพลหรือสุขาภิบาลห้าก็สะดวก ด้านหน้าโครงการมีเซเว่นขนาดใหญ่ ตัวโครงการโกดังนี้รายล้อมไปด้วยผู้อยู่อาศัยจำนวนมากนะครับ โกดังหลังนี้ที่ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตรที่ว่างเพียงยูนิตเดียวทั้งโครงการเนี่ย ภายในจะโล่ง โกดังมีขนาดด้านหน้ากว้าง สิบ เมตร ลึก สิบห้า เมตร สูง หก เมตร มีประตูบานเลื่อนขนาด สี่คูณสี่ เมตร ภายในโล่งไม่มีเสากลางนะครับ บนหลังคาก็จะมีไฟ ผนังกับหลังคาทำด้วยเมทัลชีต โครงสร้างโกดังเป็นเหล็กชุบกัลวาไนซ์ไร้สนิม มีห้องน้ำสำเร็จรูปให้หนึ่งห้อง ทั้งโครงการตอนนี้ว่างอยู่ยูนิตเดียวคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตรนะครับ ถ้าสนใจโทรติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด สอง เจ็ด แปด สอง เจ็ด แปด ได้ทันทีนะครับ หรือจะมาดูด้วยตัวเองก็สามารถมาดูได้ทันทีเลย ประตูจะล็อกด้วยกุญแจ เดี๋ยวผมจะบอกรหัสให้ครับ เพื่อจะได้เปิดเข้ามาดูได้อิสระ หน้าโกดังเป็นถนนคอนกรีตอย่างดี ห่างจากปากทางเข้าถนนเพิ่มสินไม่ไกลครับ สะดวกมาก ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ น่าจะว่างไม่นาน